ท่านได้ดูการแสดงครับติดตามมาด้วยน้องแมงปอ มาลาน่าด้วยการแสดง ขอบคุณบรรดาแฟนๆท่านผู้ชมด้วยนะครับอุตส่าห์นั่งประเบียดชมผลงานการแสดง ตกบ้างเบาบ้าง ต้องประทานอภัยนะฮะ ฟ้าฝน ไม่เป็นใจถือว่าวันนี้เป็นการประพรมน้ำมนต์กับ วีรชนค่ายบางระจันนะครับ นักกล้าทั้งหลายที่เมตตาต่อพวกเรา
ปีนี้บ้านเราหลังคารั่วซะแล้วนะแม่มึง ไม่รื่น จ้า ไม่รื่นจ้า
ฝนตกขนาดนี้ยังจะปากหวานอีกนะ
ไม่ได้แล้วฝนตกๆแบบนี้บรรยากาศดีต้องอยู่กับเมียนี่แหละ
แน่
หาอะไรทำกันไหมล่ะแม่มึง
พอแล้ว
ไม่รื่นจ้า ไม่รื่นจ้า เมียอยา เมื่อหน้า แน่นาย หัวใจที่มี ยังรักพี่อยู่ไหม กลัวเมียเลวไหล ลอยเลือน
ตำแหน่งเนียบนิ่ง คุณหญิงเรือ ใจไม่ เป็นอื่นแน่ แนว ฉันเป็นหญิงดี มีผัวแล้ว ไม่เคยคลาดแคล้วครอยเคลื่อน
หัวใจของพี่ มีเมียเพียงหนึ่ง ไม่เคย จะบึง บิดเบือน
แน่ใจนะ
แน่ใจสิ นี่ แม่รื่น อย่าหาว่าผัวอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ พี่สงสัยเหลือเกิน
นี่
อะไร
พี่จะมาสงสัยอะไรฉันนักหนาเนี่ย
เอ้า
ฮะ
พี่อยากจะถามไม่รื่นนี่แหละ ว่าภายในบ้านหลังนี้นะเราสองคนนะตกต้องเป็นผัวเมียกันแต่งงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายมีลูกนะเป็นแก้วตาดวงใจ พี่อยากจะรู้สี่ห้องหัวใจของแม่ลื่น ยังรักไอ้พงมันอยู่หรือเปล่า
นี่
ฮะ
คุณพระช่วยพี่จะบ้าเรื่องไง
เอ้าทำไมเล่า
เราสองคนอยู่กินกันมาจนมีลูกแล้วหนึ่งคนพี่จะหาว่าฉันเนี่ย ยังรักพี่พงษ์อยู่อย่างนั้นเหรอ
เอาจะไม่ให้พี่คิดจะไม่ให้พี่หึงพี่หวงได้ยังไง
ทำไม
ในขนาดวันที่พี่พาไปเที่ยววันหยุดราชการเนี่ยนะ
แล้วยังไง
พาเธอไปเที่ยวพาไปกินข้าวร้านอาหาร
ก็ใช่ไง
ขนาดสั่งกับข้าวเธอยังสั่งต้มยำปลากระพง
นะ
มีหนำซ้ำยังสั่งปลากระพงทอดน้ำปลาอีกแล้วแบบนี้จะไม่ไปหึงได้ยังไงเรามีเมียสาวสวยขนาดเนี้ย
เอ้า เดี๋ยว นี่ฉันถามจริงเถอะสมองพี่น่ะคิดแต่เรื่องนี้ยังไงกินอยู่ด้วยกันทุกวันนอนอยู่ด้วยกันทุกวันเจ้าเวลาไหนไปคิดถึงพี่พงษ์
ทำไม มันก็ไม่แน่หรอกนะคนเรานี่ไอ้เรื่องนั้นพี่จะพักเอาเข้าไว้ก่อนพี่มีอีกเรื่องหนึ่งอยากจะบอกกับเธอเป็นข่าวดีสำหรับพี่แต่จะเป็นข่าวร้ายสำหรับแม่ลื่นเลยนะ
ข่าวร้ายอะไร
แต่ไอ้คนดีสี
ทำไมทำไม
ประจำจังหวัดของเธอเนี่ย
ทำไม
ไอ้พงเนี่ย
ทำไม
ตอนนี้นะมันเป็นเสือเป็นโจรมันมีคดีปล้นฆ่าข่มขืนตอนนี้ทางการจับติดคุกไปแล้ว
โอ้
บอกคุณหญิงลื่น
เขากำลังประกาศตามจับกันให้หนาหูเลย
คุณพี่
ทำไม
พี่พงษ์ถูกจับเป็นเรื่องจริงเหรอจ๊ะ
ก็จริงสิตอนนี้ทางการประกาศจับตัวมันอยู่
ตายแล้ว และพี่พงษ์ก็มีลูกน้อยเหมือนฉันถ้าหากพี่พงษ์ติดคุกแล้วชีวิตเขาจะเป็นยังไงฉัน
ป่านนี้นะโดนจับติดคุกไปเรียบร้อยแล้วหรือมั้ง
ไม่ได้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 ฉันเป็นห่วงพี่พงษ์ฉันอยากไปดูพี่พงษ์ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไงฉันจะไปหาพี่พงษ์นะ
เอ้าทำไมล่ะ คุณหญิง
ทำไม
ยังไงฉันก็ไม่ให้ไปหรอกนะ
ก็ฉันจะไปอ่ะ
ฉันไม่ให้ไป
ก็ฉันจะไปอ่ะ
เอ้าคุณหญิง คุณหญิง
ไม่ฟังคำคัดค้านจาก
รอฉันด้วย ตายแล้วคุณหญิง
พญาทิเบต